เอาตามซื้อเกมดีกว่าเพิ่มเงินนิดหน่อย
ได้ของดีกว่า
ใช่เกมเยอะกว่าด้วย
เอาว่ามา
เราสู่เมืองจีนคริสรอฉันด้วยดิคริส คิดไม่รอเลยดิ วิ่งนำไปเลย
เออ
นิสัยไม่ดี ดูก่อนได้มีอะไรจะซุกซ่อนไหม แม่งทิ้งซ่อนอะไรไม่คาดเดาไม่ได้เลยไอ้เกมเนี่ย คนนี้ไม่ทำเหี้ยมาก เอ้ยแคปคอมไม่ทำเหี้ยมาก
เออแค่คอมนึกถึงคอมไอเห็นอันนี้ยัง Devil May Cry
ไม่ชอบซ่อนอะไรทุเรศทุเรศมากเลยแอบ
Devil May Cry 4 Special Edition ที่มันลงขายอ่ะ
เหรอ
มันมีซื้อเป็น DLC เว้ย คนล็อกโหมดทุกอย่างไปเนี่ย50 บาท
จีเค ทำเพื่ออะไร
ซื้อชุดอะไรไม่ว่ามีนี่ด้วยซื้อ Red Orb อ่ะ
อ๋อ
200 100กว่าบาทได้400,000 Red Orb แล้วก็มองแล้วก็ทำหน้า
แล้วมึงจะทำมาเพื่ออะไรวะ
จุดจุด อย่างนี้ไฟกับกู้ไหม
ไปกับกูมา
เอ้ยขี่แพนด้า
นี่ต้องเล่นอย่างนี้นี่สไลเดอร์สไลเดอร์
คิดขี่ได้
นี่ เดี๋ยวต้องลงมานี้ วิ่งมาสไลด์อ้าวสไลเดอร์
เดี๋ยวนะ
ปีนเถอะพอวิ่งไปอ่อน
นี่มันมีกฎนี้นี่ได้ของเอด้า นี่เอด้านั่งสไลด์
มาลัก
งอ
มอง
เพื่อ
ไอ้ดาวแหว่ง
รู้สึกตรงนี้ไม่
นี่ทางนี้ไม่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เออลืม
เราต้องโดดทางนี้ไม่ใช่หรือ ทุกท่านจะไอ้ได้ให้เกียรติจริงต้องบอกต้องเกียรติตรงไอ้ได้ให้เกียรติอย่างเดียวคือมันต้องเจอเรื่อย จริงไหม
แล้วเจอเลยคนเดียวเป็นอะไรที่แบบ
ร้องไห้ ขณะนี้สองคนยังเอาไม่อยู่เลยเรื่อยอ่ะ
เออ
ไหนวะเงา
นี่
ไปทางไหนวะลืม เมา เล่นกล้ามา
อย่าเลียนแบบคิดสิ
แบบพี่คริส มันแบบพี่คริสคริสไร ถ้าพี่เบนบอกคริสแบบพี่คริสหน่วยนะฮะคริสหน่วย
เราต้องการสีแดง
ไม่มี
อ้อนินจา
เอสเซนครีด พูดถึงว่าเกมพวก FPS ผมว่าเล่นแบบนี้ดีกว่าเล่นแบบเครื่องคอมดีกว่าเพราะถ้าเรื่องเครื่องเพลย์มันจะบังคับยากกว่าหรือเปล่า
อืม พอๆกันนะที่พี่ดู
เหรอ มันถนัดคือแต่คนมันเล่นไอ้ PC ไว้เยอะไงแล้วมาเล่นเพย์มันจะไม่ถนัดไง แต่ถ้าเกมพวกต่อยๆกันอะเล่นเพย์จะมันกว่า
นี่เล่นเครื่องไหนไม่รู้กูต่อจอยเล่นอย่างเดียว โอ้
เดี๋ยวแน่เล่นบาซาร่านะฮะจ่อถ้าจอยเพย์เข้าเล่นอะมันกว่า มันเทียบกันไม่ได้เลย คือไข่ เตะกล่อง เอาระเบิด เอาเข้าไปแล้วเหรอ
ยังยังยัง
อยู่ไหนวะ ไฟนะโฮ เป็นนั่นยังไม่ตาย
มีไกลพันหนึ่ง
กลายพันหนึ่งเคลียร์ด้วยจ้ะมีระเบิดเคลียร์ด้วย
อ๋อไอ้ตัวนี้ โอ้ยใครโยนระเบิด
เขาเอง จะตายเสร็จอ้วกแตกนะมึง เขาเรียกทิ้งอ้วกไปก่อนตาย
ฮะ
เป็นตัวประกอบยังทำอะไรไม่ได้จริงๆขนาดแค่จะเปิดประตูยังเปิดไม่ได้เลย
จริงไง
จริง
อ่ะค่อยๆเปิด
ตัวประกอบทำได้ทำไม่ได้ทุกอย่างเปิดประตูไม่ได้เปิดกล่องไม่ได้ทำได้แค่เดียวเก็บกระสุนยิงช่วย
น่าสงสารตัวประกอบ
มีครั้งหนึ่งอ่ะอาจารย์ก็สอน PowerPoint อ่ะเพื่อไม่กวนตีนด้วย มันบอกเขาบอกว่าให้แต่ภาพประกอบใน PowerPoint ถูกไหม
ภาพปลาไงปลา
เอาปลากรอบอ่ะมาเป็นภาพมาแปะ
ถูกแล้วปลากรอบ
อาจารย์เขาจะให้ A เขาให้ B เลย กวนตีน
ข้อหาคนตีน
เกรดตกเลย
มีงี้ด้วย
มีงี้ด้วยจริง เฮฮาปาร์ตี้มาห้องนี้
อ่ะเจอ ตอนนี้เก็บไปแล้วนี่หว่า
แล้วพอเวลาเข้าห้องเรียนคอม บอก .A เอ้ยไม่ใช่ไม่ .A ก็ Counter Strike อะในห้อง
ครับ
ไม่เคยคำว่าเรียน แต่จบทุกคน
แล้วก็แลนกันนะ
เกรด2ขอทุกคนจบแน่ๆฟันธง 100% ขอให้จบพอแล้วปีนี้ โอ้ยกลายพันธุ์ ข้างบนขึ้นข้างบนแล้วปีไปไหนแล้ววะ หลังไอ้ด้าหลังไอ้ด้าระวัง
เอดาบอกยิง
จะปล่อยละอองเกสรไอ้บ้าเอ้ย
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยภาพหลอนอ้อภาพหลอน โอ้ยวิ่งผ่านไปแล้วเอ้ย
ลมแล้ว
ล้มแล้วเดี๋ยวมันเกิดใหม่เดี๋ยวก็จะเกิดอีกตัวมั้ง ไปยังไหม
ตัวอีกตัวยิงไปแล้ว
อ๋อ แล้วพออยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง
มันแตกตรง มันแถวๆนี้แหละแล้วก็ยิงตายเลย
ไหนวะ พอยหายพอยไม่นะเสียพอย
ไปแล้ว
ไปแล้วเนี่ยไปเจออะไรไปเจอเรื่อยเหรอ
เรื่อย เรื่อยๆมาเลี้ยงเลี้ยง
พอยิง รู้สึกว่าการตี้ Resident Evil ครั้งนี้จะเป็นเกมตลกบวกเกมเฮฮาปาร์ตี้ต่อเพลงเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แถมดักแก่ต่างหาก
ดักแขกไม่หาย ชักเลยนี่ไม่ขอดูได้ไหมเนี่ยโคตรเกลียดเลย โอ้โหโคตรแสบด่างมากวิ่งเลยงานนี้ ไปแล้วเว้ย แต่มันก็ไหนไม่สนก็วิ่งก่อน ว่าไงกูว่าตามหมดแล้ว ไม่ได้โดดก่อนแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยว่า จะวาวไปโผล่ตรงไหนงานนี้ ไม่เคยโดนอย่างนี้มาก่อนด้วย ว้าวไม่ว้าวจากหน้าเลย
อ้าว โหปั๊บโคตรไกลอ่ะ
ว้าวจากหน้าเฉย อะทู เอดาต่อฮะ เชิญครับเอดา
ไม่ได้คุณแม่ไปต่อ
หมวดเป็นความผิดของดีเค ดีเคมันไม่เกี่ยวกับรัสซี เกี่ยวไหม ที่จริงถ้ามันโดนแบบนี้มันพังได้แล้วเนี่ย
เออ แล้วมันก็ตามมา
ที่มันตามมาเนี่ยคือ ABC เอ้ตัวประกอบหรือว่าอีเลย
มาหมดไม่ใช่เหรอ
ยิงก่อนเปเปอร์ยิงก่อนดีกว่า พยายามเคลียร์คลิปให้หมด อุ้ยมันไม่แม่นเลย โอ้โห
การเคลียร์คีปที่ดี
คุ้มค่าเหลือเกินนะตัวเดียว
นั่นเนียวอยู่ เห็นไหมเนี่ยนัดเดียวไม่อยู่นี่ไร้ซาก
ไม่โดนหัวบ้างเหรอไม่อยู่เนี่ย
หมดยัง
ไม่อยู่แล้วไปไหน
ลงเลยดีไหม
เอาอะไรก็ได้แต่พี่อย่าเพิ่งเปิดประตูก็พอ พยายามเดินหารอบๆก่อนโอ้โหต่อหน้า หน้าเลยเว้ย เก็บของก่อนนี่มีตรงนี้มีสมุนไพรเขียว NBA เช็คเปิดกล่องเรียบร้อยก่อนเอาของให้ครบ
ผมเดี๋ยวคุ้มกันจากข้างบนให้
นิสัยเสีย มาช่วยเลย
ไม่ เรากลัวผี
มันต้องให้ไอ้ด้าเปิดนะจริงๆเอาไอ้ด้าคนเก็บได้คนเดียว
แล้วเรากลัวผียังไม่ลง
ลงมากันเขาจะเก็บยังไงล่ะ
เก็บแล้ว นี่
เดี๋ยวรู้ตรงนี้เจ๊งผ่านไปได้ไงวะ มันใจทำด้วยอะไร
เปิดนะ
มันมายังไงดีกว่าตัวเนี้ยอยู่ก็โผล่มาข้างๆ
กุญแจกูอยู่ที่เลื่อยมึง
จริงๆถ้าเลื่อยถ้าฆ่าเลื่อยได้มันได้พอยต์ฆ่าสองรอบ วิ่งขึ้น ไปแล้วจ้าข้างบนแล้วจ้างานนี้ ระวังพื้นด้วยนะเดี๋ยวพวกไอ้พวกคีบมาแล้ว เรียกคีบเพลินแล้วแม่ง มันพื้นมาแล้วมันพื้นระวังพื้นเคลียร์พื้นกันเคลียร์พื้นกัน
เรา พื้นมาพาเพลิน
เก็บคีบเก็บคีบ
พบลองคานพื้นเลย
เอาทุกคนเคารพคำนับ ข้างหลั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 งมันตามตูดไอ้ด้าไปแล้วเฮ้ย ไอ้ด้านี่เสน่ห์แรงจริง
เก็บกุญแจแล้ว
ซอมบี้ตามตูดแม่งหื่น เขาได้กินไก่ของเจ้าอะไรประมาณนั้น
เอิ่ม
<laughs> ซองจนจังวะ
ก็อยากได้แมกนัมเลย
ไม่มีดิไอ้ด้า
โหดร้ายที่สุด รู้ไหมถ้าได้มีแมกนัมอะไรอะไรก็จะง่ายขึ้น
ไอ้เรื่อยก็จะยิงสบายขนาดแต่ขนาดเจมีแมงนัมในค่ายเรื่อยไม่ค่อยได้เลย แม่งรู้สึกแม่งต้องโดนแม่งนั่งโดนนี่ท่าอะไรเนี่ยเหรอ ไปพักแฮร์รี่พอตเตอร์ รู้สึกเหมือน Underworld ภาคสี่ ไอ้ภาคสามไอ้ภาคสอง werewolf โดนภาคพอตเตอร์ยิง เฮ้ย เกือบ
นี่กดหลบแบบ เฮฮากว่านั้นอีก
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงพอยนี่ข้างหน้าเห็นไหมข้างหน้า
หน้าไหน
นั่น นี่ไงเนี่ยท้ายรถอะไม่ทันแล้ว
โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วเอ๊ะ
เก็บไปยัง
ไม่ทันไม่ทันผมแม่งนิดเดียว
เดี๋ยวเราวิ่งกลับมาก็ได้มั้ง หรือเปล่าวะ
กลับมาแล้ว
นิดเดียวจริงๆอะเอาลูกซองยิงเอาลูกซองยิงอะที่จะพลาดดิ ว้าวยิงหลบ ว้าว หันหลังมาเลยหันหลังยิงหันหลังยิงได้ไหมหันหลังยิงได้ไหมหันหลังดูหันหลังดูหันหลังนี่หันหลัง ไม่ทันแล้วเว้ย
ไม่ทันละ
มันตัดฉากไว้แล้ว
มันนั่นละเออ ไปรอบหน้าเลย
เสียดายเมื่อกี้มันเมื่อกี้ก็คือเห็นจริงๆนะนั่นน่ะเล็กเดียวจริงอ่ะเล็กมาก
หันไปเฮ้ยเห็นแล้ววับวับยิงไม่ทัน
แล้วยิ่งเล่นคนเดียวยิ่งไม่เห็นเลยนะจริงๆ เพราะมันต้องพะวงอยู่กับเลือดถูกปะล่ะไม่เห็น
เออ
เปิดกล่องก่อนได้เปิดกล่องให้ก่อน มาไล่อะไรกูไล่เอด้าดูไป เฮ้ยอีบ้า
กดผิดจ้า
ชิบหายจ้า
จะกดมันขึ้นกด X ใช่ไหมไปกด A แล้วทำหน้าจุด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 
กรีด
เอาใหม่ใหม่ใหม่เออกดถูกแล้ว อ๋อ หล่อแล้ว เอ้ยกดผิดจ้า
เอด้า
เมื่อกี้
เอด้าทำอะไรอ่ะ
X ไป A ใช่ไหมอันนี้ขึ้น A กด X แล้วทำหน้า จีเนียสแป๊บ
ฮอลเลอร์คุงทำอะไรอ่ะ เฮฮาปาร์ตี้มาก
เรามาดูฉากนี้กันใหม่ดีกว่า
ก็อย่าลืมนะ X นะ X นะ A นะ A นะ A
เอ้ยอันนี้ A อันนี้ A
เอ้าโอ้
เออพี่จ้าพี่อยู่หนใด
ไม่โดนหรอก ปั๊มอยู่ ว่าช็อตเกรียมซะ HQ ใคร HQ ปึ๊บ อ่ะโดนช็อต
อาอยากรอ
ระวังระเบิดพี่ระเบิดไปแล้ว
เห็นแล้ว
ไปนะฮู้ตูม ไม่โดนค้านเลย
เยสนี่อะไรกันทำอะไรกันเนี่ย
แล้วเราก็ยังมาเจอเรื่อยอีกพักนึงจนกระทั่งเจอเจค ซึ่งมันโดนเลื่อนแล้วไล่ต่อจากเรา
เออ
เฮ้ยเราต้องเจอนี่ก่อนนะมันจะหายอีกพักนึง
ไม่มีนะ
เจผู้โชคร้ายที่วิ่งแค่ไปยึดโดดไปโดนเจคพอดีถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวเจอแล้วเราพอเรื่องนี้จะเจอลีออนบินผ่านเราไป
แล้วก็มองหน้าเลออนสวัสดีเลออน
เลออนนี่ใช่เอยิ่งก่าที่อยู่กับรีบอลไหม
หืม
ก็เลออนไง
ไม่ใช่ นี่คนเลออน
ก็เลออนเมื่อกี้เธอพูดเลออน
เออ
โดดไม่ถึงปีไม่ได้
ข้าต้องการสีแดง
ไม่มีหรอก
รู้ไหมว่ายาหมดแล้ว
ฮะ
ตอนนี้เหลือศูนย์แล้วเนี่ย
ทำไมฉันมีสเปรย์ สเปรย์แบบกีกาย
อ๋อเลออนสวัสดี เอ้ยด้ารู้ได้ไงต้องไปทางไหน
ไม่รู้เหมือนกันมัน
หรือว่าเขามียาน
นั่นหรอ มียาน นมยาน
ยานแม่ ไม่ใช่
อะไร
ตามมาลิ เอ๊ะรู้สึกว่าเห็น
ลูกซองเกินมาสองนัดช่างมันน่าจะปืนสั้นอยู่เหลือเกินพอละ
ไอเนี่ย
ข้างล่างม
ยาเลย
ี
กัญชาลา
กันใช้มีแบบช่วงเนี้ยไม่มีกันใช้ง่ายหรอก ตรงไหนนะที่จะมี sniper ว่า ฮะปัด skill อะ
ใช่แล้ว
หากิวมาหากิวใหม่หากิวมาอยู่ นี่เซิร์ฟเกาหลีมันก็ไม่ได้แบน IP ไทยนี่แต่มันสมัครไม่ได้ต้องมีเพื่อนเป็นคนเกาหลีของพีเอ็นอ่ะ
ใช่ มันไม่ได้แบนคนมันไม่ได้แบน
มันเปลี่ยนค่าย
MP เลยเว้ยแต่ว่าแค่ตอนสมัครลำบาก
แล้วสมัครไม่ได้ด้วยไงปัญหาคือไม่มีเพื่อนจากเกาหลี
ใช่อย่างมากก็ต้องถ้าจะเอาจริงคือต้องซื้อไอดี
ใช่มันหายตรงนั้น
300 บาทมั้ง แต่มันเล่นได้ทุกเกมของเครือนั้นเนี่ย
ก็ดีนะ แต่
แต่ขี้เกียจอะขี้เกียจซื้อไอดี
มันมีแต่ sniper หัวแตกยังไม่ตาย ไม่ว่าภาคไหนก็เกลียดนะไอ้ตัวเลื่อยเนี่ย น่าเกลียดเกิน
Guess the rookies could use some help.
แบบ มึงช่วยกรุณาตายได้ไหม
ภาคห้าก็ตายยากอะนะ
เอางี้
แต่ที่จริงที่เกลียดยิ่งเกลียดยิ่งกว่าตัวเลื่อยคือไอ้ตัวที่กินที่จริงยังไม่ตายอะ ไอตัวน่าเกลียดน่าเกลียดน่ากลัวนั่นที่มันชอบ
ปล่อยตัวนั้น รู้สึกเอด้าก็เจอปะ
เอด้าก็เจอ chapter 4ทุกคน chapter 4เจอทุกคน แม่งไอ้อาก็จะจับจูบเลยแม่งจะหาจากไหนไม่รู้
เอาลูกซองยัดจนนอนอะแล้วก็ ลาก่อน
เดี๋ยวลูกซองปืนลูกระเบิด2ลูกพอ
เอ้ย
นอนยาว ถ้าลูกซองเดี๋ยวแขนมันแตกมาอีกแย่
นอนยา ก็จริง
ระเบิดยิง2นัดแต่ตายนอนแน่ๆงั้นก็นอน ปล่อยเจ๊ไปอย่างนั้นแหละแต่เจ๊ก็รอดเอาตัวรอดได้เราเชื่อ
อ๋อมี
ถามจริงเหรอตอนเราเล่นไม่มีปืนยิงมายิงไปจากไหนนะ จริงไหม
หืม
ตอนเล่นเจ๊ก็ไม่มีปืนไม่มีวิถีกระสุนโผล่มาเลย
ใช่
ทำไมตอนนี้มีกระสุนมีวิถีกระสุนวะ <laughs> ทุเรศอ่ะ เอด้าบินไหมเอด้า
ไม่ได้ ทั้งคู่มีความสุขกับการสไน
แลดูมีความสุข
ไปไหม
ไปเลยก็ได้ ฉันไม่ใช่คนเดินเธอต้องบินข้ามไป
เดินดีๆก็ได้
วิ่งมาแล้วต้องกระโดดชั่วแม่งนี่ก่อน ขอต้อนรับสู่อะไรนะหนังบู๊เรื่องหนึ่ง ดังมากจะจาพนม จาพนมแสดงเรื่องนี้นะ
เรื่องอะไรครับ
Resident Evil ภาคพิเศษจาพนมเล่นพระเอก
ได้เหรอ
ไหนอยู่ไหนอะไหน ไหน ข้างล่างเลย ไม่รู้ไม่ไหว ไกลใกล้เกินไป อ้าวยัดมาลัดช็อตที
อยู่ก็ลาช็อต
อยู่ก็ลัดช็อต บ๊ายบาย
ทำไม
แม่งยังกระโดดนี้แม่งก็ยังเสือกไม่ตายนะ ถ้านับดูดีมันโดนไปกว่า20นัดโดนไปยิงไปกว่า20นัดนี่50นัดแล้วนะมันไม่ตาย
ไม่ตาย
มันก็จะโหดเกินไป เอด้านะยิงสิ
ไปแล้ว
รอเอด้าคนเดียวเลยนะจ๊ะ
จุบ
ถ้าเราเป็นตัวประกอบที่ทำอะไรเฮี้ยไม่ได้จริงๆโคตรโถโคตรตัวถ่วงอ่ะ
รอเอด้าบินอย่างเดียว
เออ
เอาประเด็นว่าบินตามไปได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะและรอ
นี่มันสวนกัญชา
ต้องให้ยูขวัญมาขายดิ
เออนั่นน่ะสิ
เราจะเขียนครบ3อันแล้วก็ผสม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  ยัด เก็บใหม่1อัน กัญชาเยอะมาก ผมไม่ได้ใช้เลย 7อันบวกกันนั้นอีก1อันเป็น18อันแล้วอ่ะ
นี่มีเหลืออยู่10 อัน กดใช้เล่นไปบ่อยมากเพราะเล่นที่ลึกเกินเยอะเกินไป
ทำไป เห็นอยู่เห็นว่าเก็บว่าใช้เห็นว่าใช้บ่อยมากใช้เยอะบ่อยจริงๆอ่ะ
เอามาสไนกัน
ที่จริงอะถ้ามีเพื่อนเล่นที่บ้านด้วยจะเล่นได้เลยตัวนี้สองหน้าจอ แต่เสียบจอยเอาสองคนแม่งมันแม่งดูแปลกๆไม่รู้ไม่เต็มจอไม่สะใจอะ เห็นด้วยป่ะ
เออ
ครึ่งจอแบบว่า
ถ้าต้องเปิดจอใหญ่อะ
เออ ถ้าจะเล่นมันต้องจอใหญ่ ไอ้นี่เฮ้ยดูสิดูไฟแล้วสิบั้งไฟพญานาค บั้งไฟพญานาคว่ายตามมาแล้ว
มันยิงกันตรงไหนนะ
ต้องรอมันขึ้นเรือก่อนอะนี่ข้างในเรายิงข้างล่างเนี่ยยิงข้างล่าง เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวรู้มันมีมังหน้ามันทำเผือกอะไรวะเนี่ย
มันนั่นปืนพกเจ๊ก็แรงที่สุดแล้ว
เอด้ายิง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 เร็วเอด้า เอด้ายิงเลย แต่เจ๊กับมันนึกว่ามันได้ต่อยกับบอสอะ
อืม
ได้ต่อยกับเขาป่ะต่อยกับบอส
ใครเจ๊กันเหรอ
เจ๊ต่อยกับบอส
ก็ต่อยสิมันดี
มันโคตรๆอ่ะ เล่นเจ๊ความมันที่การต่อยแม่งมันคนที่อะไรหมัดโคตรหนักเลย
มันไม่ใช่คน
ส่วนแล้วเป็นลูกเวเกอร์ พ่อปีศาจลูกไม่ก็ปีศาจ อ่า โหดเหี้ยมเอามาคิดทำที่สุด มันไม่ตายแล้วทีไว้ตัวนี้ตายเถอะ จะบอกเบื่อหน้ามากเลย บังมุมกล้องมุมกล้องบัง มุมกล้องบัง เอด้ายาโยน บายบาย
ลากอ
พูดตรงนี้ไปเจ๊งงงอ่ะพูดมาช่วยกูมาฆ่ากูแน่วะ เพราะมันเป็นคนที่เจอเอด้าปลอมคนแรกเลยถูกไหม
อืมใช่ แล้วมันงงไอ้ด้าช่วยกูทำไมวะ
เออ จริงๆว่ามันยิงหนังเอด้านะครับ
น้ำมันตัวกู
It's like a Raccoon City reunion.
และคูซินตี้ และคุณไซตี้
Catch you two later.
แก๊กแก๊กแก๊ก
ทุกคนทำนะครับที่ลง
โดดไม่ได้แล้ว มันรอเจเออย่างเดียวเลย
ว้ามา เจและบุรุษปริศนา
เชิญค่ะเจ๊อีกแล้วเจ๊เชิญค่ะเจ๊ เจ๊โดดก่อนครับของตั้ง
เอ๊ะลงครับ
มีของไหมวะเช็คก่อน
รอ
เดี๋ยวแม่งชอบแอบเวียน
เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีในเกม บางทีมันวางเนียนแบบต้องเอาสไนส่องอะไรเงี้ย ไอ้ป้ายนะ
มีไหม มีไหม ตรงนี้จำได้ว่าชีสเพิ่งขึ้นไปมันมาเลย อ่ะไม่ขึ้นเรือเจ๊ทางนี้เรือนี่
นิดนึงเอะอยากเดินหาว่ามีป้ายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
อะไรซ่อนอยู่เหรอ
มีไหมไม่มีนะ
จากที่ดูก็ยังไม่เห็นนะ ใช่เครื่องเลยตรงรถบัสอยู่เหรอรถบัสเป็นโคตรเครื่องเลยแอบเนียนสัตว์
แม่งแอบแบบ ไม่เห็นด้วยนะ
เออถ้าเล่นคนเดียวไม่สังเกตหรอว่าเราต้องคอยระวังอะไรอย่างเงี้ย
เออ นี่แหละคือวิธีการชนะ ดีเย่
บีทั้งคู่สมควรจะบีหรอก นอนหมดรอบสองรอบ
อ้าวต่อไป chapter
หลังจากดูคลิปเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์เพจนะครับเพจของพวกเราครับผมดีเจคองและคุณคาสมานะครับคู่แคสเกมมิ่งครับ แล้วก็อย่าลืมครับกดตามลิงก์นี้ครับลิงก์ของดีเจคองลิงก์ของผมนะครับช่องคุณคาสมาก็ยังไม่มีนะครับถ้าเกิดกดตามนี้ปุ๊บโปรดกดปุ่มสีแดงกด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เราขอจากลาเพียงครับสวัสดีครับ